โคตรหนัก
โอ้ยหนักจัง
โย โย I ลืม sorry sorry I ก็ชอบเหมือนกัน
นักเรียนไทยสวัสดีครับ
นักเรียนฝรั่งฮัลโหล
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนค่ะคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับนักเรียนไทยปะทะนักเรียนฝรั่งนะคะ เพื่อนรู้ไหมคะว่าสองอย่างนี้แตกต่างกันอย่างไรเพื่อนๆน่าจะอยากรู้เลยใช่ไหมคะแต่ก่อนที่จะชมนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe กันด้วย แล้วก็กดตาม Facebook ทางนี้ ส่วนทาง YouTube ก็ทางนี้เลยค่ะ ก็ถ้ากดหมดแล้วนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ
นักเรียนไทย
ยูนิฟอร์ม
นักเรียนฝรั่ง
ยูนิฟอร์ม
นักเรียนไทย
กระเป๋า
คุณครูยังไม่มาเลย ไตเติ้ลว่าไหมว่าทำไมถึงเวลาเราเรียนเนี่ยกระเป๋าเนี่ยมันยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆอ่ะเธอสงสัยไหมล่ะ
ใช่ เราเดินมาเนี่ยหลังเราจะหักอยู่แล้วเนี่ย
จริงเหรอ
จริงดิ เอาดู โคตรหนัก
โอ้ยหนักจัง
นักเรียนฝรั่ง
กระเป๋า
โย โย ฮัลโหล Hi ทำไมวันนี้เธอไม่พาโน้ตบุ๊กมา Oh my god I forgot โอ้ทำไมไม่เอามาอ่ะ I ลืม sorry sorry
นักเรียนไทย
เมื่อเจอคุณครู สวัสดีจ้าน้องทุกคน
เฮ้ยคุณครูมาแล้ว นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
นักเรียนฝรั่ง
เมื่อเจอคุณครู อ้าว Hi, how are you?
Hi, I'm good.
Hi, I'm good. What about you?
Oh, I'm okay.
นักเรียนไทย
เมื่อเกิดความสงสัย
นี่นะคะคำนามก็เอาไว้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของหรือแม้แต่สถานที่ ส่วนคำกริยาก็จะเป็นสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันการกระทำที่เราทำอยู่ทุกวันอย่างเช่นเดินกินนอนเล่นอะไรอย่างนี้ค่ะ เข้าใจไหมคะทุกคน
เข้าใจค่ะ
เฮ้ยพอเข้าใจเหรอ
เข้าใจสิ แต่ว่าถ้าเธอสงสัยเธอก็ถามครูไปสิ
เราไม่กล้าถามอ่ะ
เป็นไงไตต้าเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับ
อ่ะถ้าเข้าใจก็ตอบครูมายกตัวอย่างคำกริยามาค่ะ
สุนัขครับ
โหไททันนั่นน่ะมันคำนามแล้ว
นี่แสดงว่ายังไม่เข้าใจเห็นไหมไม่ไปถามครูล่ะไม่ต้องมานั่งอ้ำอึ้งอยู่คราวหลังนะถ้าสงสัยอ่ะก็ถามมาเลยไม่ต้องอ่าน
ครับผม
นักเรียนฝรั่ง
เมื่อเกิดความสงสัย
อ่ะก็ verb นะคะก็จะเป็นคำที่เราใช้แสดงออกเป็นการกระทำอยู่ทุกวันนะคะก็ลองยกตัวอย่างสักตัวอย่าง
Kick เตะ Look ดู
ถูกต้องดีมาก
Love รัก
ไหลชอบ
Well done มากเลยนักเรียน
นักเรียนไทย
การบ้าน
อ่ะวันนี้ครูขอสั่งการบ้านนะคะทุกคนก็การบ้านก็จะเป็นวิชาคณิตทำบทที่ 5 6 จนถึงบทที่ 8 ค่ะ ส่งภายในสัปดาห์นี้ค่ะ การบ้านแค่นี้เองสมัยคุณครูนะทำหนักกว่านี้แค่นี้ทำไม่ได้
เปล่าค่ะ
โอเคงั้นวันนี้แค่นี้แหละอย่าลืมทำมาส่งคุณครูด้วยนะคะ
นักเรียนฝรั่ง
การบ้าน
อ่ะเดี๋ยววันนี้ครูจะสั่งการบ้านนะรายละเอียดส่วนของการบ้านนั้นก็อยู่ในอีเมลครูอีเมลไปหาพวกเธอแล้วเปิดดูอีเมลได้ส่วนส่งก็ submit ลงใน Google Classroom โอเคไหม
Yeah.
โอเค see you guys tomorrow.
นักเรียนไทย
อาหาร
วันนี้คืออาหารเที่ยงของเราส้มตำปูปลาร้า
ใช่ของโปรดเราเลยคงจะแซ่บน่าดู
เนี่ยเราสั่งแบบเผ็ดมากๆเผ็ดเยอะๆแหละนี่ดูพริกของเรา แต่ว่าถ้าอยากให้มันกินแซ่บๆเราต้องปั้นข้าวเหนียวด้วย
นักเรียนฝรั่ง
อาหาร
Time to lunch. This is spaghetti carbonara. Spaghetti carbonara. ไอ้ก็ชอบเหมือนกัน
นักเรียนไทย
เต้น
มาเต้นคลายเครียดกันเถอะ
ก็มาดิครับเต้นได้อยู่แล้ว
นักเรีย นฝรั่ง
เต้น
เอ้าเธอไม่ใช่ฝรั่งเหรอ ไม่ใช่ I เป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสรีบใส่วิกแล้วคนอื่นไม่เห็น โอเคใส่เสร็จแล้ว
นักเรียนไทย
เป้าหมายในชีวิต
ไตตันทำอะไรอยู่อ่ะ
เอาเราก็อ่านอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ
แล้วเป้าหมายในชีวิตของเธออ่ะเธออยากเป็นอะไร
เราเหรอเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่พ่อเราอะอยากให้เราเป็นตำรวจ จริงๆอะเรายังค้นหาตัวเองไม่เจอเลยว่าเราอยากเป็นอะไรข้าราชการจะได้เป็นเจ้าคนนายคน
ไตตันเหมือนแม่เราเลยแม่กับพ่อของเราอะอยากให้เรามาทำงานเป็นข้าราชการ
เราจะเป็นยังไงนะถ้าเราเป็นตำรวจ
ลงมาจากรถเท่ๆ ปืนเหมือนตำรวจ กด
นักเรียนฝรั่ง
เป้าหมายในชีวิต
ออสการ์ทำอะไรอยู่ I feel free ว่าแต่เป้าหมายในชีวิตของเธอคืออะไร I อยากมีกล้ามใหญ่ๆมีไปทำไม I อยากเป็นเหมือน The Hulk I อยากเป็นอะไรก็ได้พ่อแม่ I ไม่บังคับ
นักเรียนไทย
สีผม
ไตตัน
อะไรเหรอ
นี่ไตตันเห็นเด็กโรงเรียนนานาชาติตรงนู้นไหม
ก็เห็นดิมีแต่พวกฝรั่ง
นั่นแหละเราอะอยากย้อมสีผมเหมือนเขาบ้างจัง
ไม่ได้ถ้าเธอจะย้อมผมเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แน่ครูบอกว่าห้ามย้อมสีผมมันผิดกฎในโรงเรียน
เฮ้ยนั่นแหละเศร้าเลยเรา
นักเรียนฝรั่ง
สีผม
โอ้จริงด้วยเขาทำสีผมได้ขนาดนี้เลยนะเนี่ยสีพาสเทลด้วย
มองอะไรเหรอ
เปล่าเปล่าเราไม่ได้มองอะไร
ว้าวสวยจัง
เฮ้ยไปได้เร็ว เราพูดภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง
ไป
นักเรียนไทย สวัสดีครับ
นักเรียนฝรั่ง
เพื่อนๆ คะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนไทยหรือนักเรียนฝรั่งก็ต่างมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ เพราะว่าวัฒนธรรมของเรากับของเขามันแตกต่างกันนะคะ และเพื่อนๆ คะบัวอยากให้เพื่อนชมคลิปนี้ด้วยความสนุกสนานนะคะ เพราะว่านักเรียนทุกประเทศ หรือไม่ว่าจะเป็นนักเรียนไทย ก็ต่างมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปค่ะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะคะ อย่าลืมกด follow หรือถูกใจให้กับแฟนเพจตรงนี้เลยค่ะ และก็ส่วนช่องทาง YouTube นะคะ ก็ทางนี้เลยค่ะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย